สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Piyakorn Sirikanchana รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ วันนี้จะนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ผู้นำการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ ในรายวิชา ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร รหัสวิชา ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด โดยบุคคลที่นิสิตชื่นชอบ คือ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าคือใครและมีความสำคัญต่อการเกษตรอย่างไร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี หรือที่ชาวไทยภูเขาเรียกท่านว่าพ่อหลวง ท่านทรงเป็นทั้งกษัตริย์ พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรม ท่านทรงริเริ่มโครงการในพระราชดำริหลากหลายโครงการ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร และสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคการเกษตร โครงการในพระราชดำริคืออะไร โครงการในพระราชดำริ คือโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ทรงวางแผนพัฒนา และทรงเสนอแนะให้รัฐบาลหรือหน่วยงานราชการพิจารณาความเป็นไปได้และร่วมดำเนินการ เพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน วัตถุประสงค์ของโครงการในพระราชดำริคืออะไร โครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชาติ การบริหารทรัพยากร การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง มาจากอะไร ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง คือ จำนวนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงคิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนของท่าน โดยมีทั้งในเรื่องของดิน น้ำ ทรัพยากร และหน่วยแพทย์พระราชทาน เป็นต้น ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างโครงการพระราชดำริที่เกี่ยวกับภาคการเกษตรในด้านต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้า จำนวน หก โครงการ ดังต่อไปนี้ โครงการแกล้งดิน เป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงริเริ่มเพื่อแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวให้กับชาวบ้านในจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียง โดยทำการขังน้ำไว้ในพื้นที่จนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาทางเคมีทำให้ดินเปรี้ยวจัด เมื่อถึงที่สุดแล้วจะมีการระบายน้ำออกแล้วปรับสภาพดินด้วยปูนขาว จนกระทั่งสามารถใช้ดินในการเพาะปลูกได้ โครงการปลูกหญ้าแฝก ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงริเริ่มเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ทำให้อนุรักษ์ดินและน้ำ นอกจากนี้ยังรักษาสภาพแวดล้อม โดยหญ้าแฝกสามารถดูดซับโลหะหนัก และช่วยให้ดินระบายน้ำและอากาศได้ดียิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุ เกษตรทฤษฎีใหม่ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงคิดค้นเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อใช้พัฒนาประสิทธิภาพของที่ดินให้ได้ประโยชน์สูงสุด ช่วยให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองในการดำรงชีวิตได้ โดยไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากภาครัฐหรือเอกชน ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยแบ่งออกเป็น สาม ขั้น ได้แก่ ขั้นต้น คือ การแบ่งพื้นที่ออกเป็น สี่ ส่วน ตามอัตราส่วน สามสิบ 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 และ สิบ เพื่อขุดเป็นสระกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกข้าวในฤดูฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชผักสมุนไพร สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย คือ ที่อยู่อาศัย จากนั้นจึงเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่สอง คือ การให้เกษตรกรรวมกันในรูปแบบของกลุ่มสหกรณ์ เพื่อดำเนินการในด้านการผลิต การตลาด ความเป็นอยู่ สวัสดิการ และการศึกษา จากนั้นจึงเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่สาม คือ การติดต่อประสานงานจัดหาแหล่งเงินทุน เพื่อใช้ลงทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา เป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงคิดค้นขึ้น เพื่อการทดลองหาวิธีแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงานด้านการเกษตรต่างๆ ให้เกษตรกร และเพื่อเป็นตัวอย่างให้ผู้ที่สนใจมาศึกษาดูงาน ฝึกปฏิบัติ โดยนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไม่หวังผลตอบแทน ทั้งนี้โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาสามารถแบ่งได้เป็น สอง ลักษณะ คือ โครงการที่ไม่ใช่ธุรกิจ และโครงการกึ่งธุรกิจ โครงการฝนหลวง เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อสร้างฝนเทียมสำหรับบรรเทาปัญหาความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำในการเกษตร โดยใช้ สาม ขั้นตอนหลักๆ คือ ก่อกวน เลี้ยงให้อ้วน และโจมตี ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงคิดค้นเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเสีย เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำแก่ปวงชน โดยกังหันน้ำทำงานโดยการหมุนปั่น เพื่อเติมอากาศให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดี สามารถประยุกต์ใช้บำบัดน้ำเสียจากการอุปโภคของประชาชน น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งเพิ่มออกซิเจนให้กับบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านมีความสำคัญต่อผืนแผ่นดินไทยเป็นอย่างมาก ทั้งในฐานะกษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม และผู้นำในด้านต่างๆ นอกจากนี้ท่านทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ นานับประการ ต่อยอดอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งถือเป็นความโชคดีของชาวไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ